สวัสดีค่ะ คาเดียค่ะ สาวก TOYOTA YARIS อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ คันนี้ค่ะ รถปีใหม่ไมล์น้อย TOYOTA YARIS Entry ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยมากแค่ สองหมื่น เอง ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ว้าว มาต่อกันที่คันนี้ค่ะ TOYOTA YARIS ตัว E ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้น โห คันนี้สีสวยมาก TOYOTA YARIS Ativ Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ส่วนคันนี้ค่ะ TOYOTA YARIS ห้า ประตูตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และคันสุดท้ายค่ะ TOYOTA YARIS Ativ Entry ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยมาก แค่ หมื่นสามพัน เอง ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจ้า จองด่วนจองด่วน ถ้าคุณสนใจอย่าลืมทักหาเราได้ที่เพจนี้ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย